ไหนไหนไหน
จุ่มๆนี่แล้วตา
นี่
ตกปลาไว้
ได้ครับ
ได้อีกแล้ว นั่นละ บ่เต็มคูเจ้าอย่าเมียด้า
งมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหลาย
งมไป
ไล่ไปเรื่อย
โอ้ อีตาได้จักโลเนาะแล้วเนาะปลา
<laughs> ยามโตใหญ่บ่เต็มพ่อ ไป
อยู่ไสตา
มันกับยาเลยเอามือเนี่ย เรื่องญาติกัน
บอกกันกับยาเด้อ ยาเมาเด้อ หลายแก้วเด้อ
ยาเมาเด้อจ้า ภาษาอังกฤษกิโลมาขายกินเหล้าเนาะ
ครับ ปลานะครับ ย่างปลา
ปลามันจะตัวใกล้ๆ
ที่ย่างปลาบ้านๆนะครับ ไม่อาศัยอุปกรณ์เลยครับ ใช้อุปกรณ์ทั่วไปตามนี่ครับ เป็นกิ่งไม้ เป็นเครือไม้นะครับ นี่แหละครับ เขาจะเอิ้นว่ามากินข้าวป่า <laughs> ไฟกำลังดีเลย ซ้ำนี่
โอ้ เสียบ เฮ็ดหลายมันกินบ่เบิด
เหลืองอุ้ยหุยครับ ซูมให้ดูนะครับ เฮ้ย
ตำหมกฮุ่งเด้อค่ะบัดที่นี่ พ่อครัว
ก็คงจะดี
ตำหมกฮุ่งถอดออกในหมวก
กินเผ็ดบ่น้อทางคน
ฉันขอชิ้นหนึ่งได้ไหม ชิ้นหนึ่ง
กินหัวล้านซะ มันตำบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
มากินข้าวป่า เอาเผ็ดๆ นั่นล่ะ
ขอบใจ
พุ่นเด้อค่ะ พุ่น ขนาดซิดปลาอยู่ทางพุ่น ซิดมาแล้วก็มาเผาอยู่พุ่น อันนี้ก็มาตำบัดนี้ อะไร อันนั้นปลาร้าแม่นั่น ปลาแดกแม่อยู่
ผสมกันแซ่บๆ ก็ผสมกันได้มั้ย
โอ้โห ไม่เอานะ ตั้งสติหน่อย
โอ้ ปลาแดกผสมหลายสูตร
รูปอาหารหน่อยก็ยังดี โอ้ ไม่นะ แค่ดูมันยังไม่พอ
กินนัว
รู้แล้ว หาที่ซ่อนขนมไว้ดีกว่า ให้อร่อยนะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
เครื่องรถ
อยู่เทิงแอร์
เครื่องรถ
ตายรู้ว่าหนูกำลังไดเอทอยู่
ฮ้อนแล้วไปอยู่ในหน้ารถแอร์
มา มา โล โล
มา มา มาเร็วเร็ว
น้ำ น้ำ
น่าอร่อยจัง
แอบออกให้ตานั่ง
ใช่ปะ
ครับ
แซ่บไหม
แค่ดมก็พอ แค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้ว
อ่ะ โอ้ย เจ็บ
ขยับออกมาอีกลูก
แอชลีย์ เธอพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว ไปกินเถอะ
เสียงกบ
<laughs>
เอา ปลา
ปลาพุ่นน่ะ ไข่
ปลาไข่นะ ปูไข่ไข่
เดี๋ยวแม่จะถ่ายข้างล่าง
เอา อย่าพาน้องลงไป
ไม่ต้องลงไปนะลูกนะ ขึ้นมาจ้า ใหญ่คัก แซ่บ